สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องพัก Room Type Studio Superior กันนะคะ ขนาดห้องกว้าง 32 ตารางเมตรค่ะ ห้องที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ คือห้อง 1201 ค่ะ เมื่อลูกค้าเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้คีย์การ์ดลักษณะแบบนี้นะคะ ลูกค้านำมาแตะที่ประตูนะคะ 1 ครั้งค่ะ เมื่อลูกค้าได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ เปิดประตูเข้าห้องได้เลยค่ะ จะมีช่องเสียบคีย์การ์ดนะคะ ลูกค้าเสียบคีย์การ์ดลงไปนะคะ ไฟในห้องก็จะทำงานตามปกติค่ะ ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าเสียบคีย์การ์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอนะคะ ก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ทางโรงแรมนะคะ ก็ได้มีเตรียมเซตชากาแฟไว้คอยให้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็น โซนดูหนังฟังเพลงนะคะ ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ค่ะ และอีกมุมหนึ่งของโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ลูกค้าจะเจอกาน้ำร้อนค่ะ น้ำดื่มฟรีนะคะ 2 ขวดค่ะ และในตู้เย็นนะคะ ทางโรงแรมจะมีเตรียมน้ำอัดลม แล้วก็น้ำดื่ม 2 ขวดนะคะ ไว้ให้บริการค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เราจะมีทีวีจอแบนนะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางของอเนกประสงค์ค่ะ โซนถัดมานะคะ จะเป็นโซนห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้องเตียงใหญ่นะคะ แต่ว่าเรานะคะมีเตียง 2 รูปแบบค่ะ มีเตียงทวินด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาพักเป็นครอบครัวนะคะ เราก็แนะนำให้ลูกค้าจองห้องพักเป็นห้องเตียงใหญ่ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้ามาพักเป็นเพื่อนนะคะ เราก็แนะนำให้ลูกค้าจองห้องพักแบบเตียงทวินค่ะ อีกโซนหนึ่งของห้องนอนนะคะ ลูกค้าจะเจอตู้เสื้อผ้าค่ะ เมื่อเปิดตู้เสื้อผ้าออกมานะคะ ลูกค้าจะเจอเสื้อคลุมอาบน้ำที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้า2ท่านนะคะ และกระเป๋าสัมภาระของลูกค้านะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้ได้เลยค่ะ โซนถัดมาค่ะ จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จะมีไดร์เป่าผมเตรียมไว้ให้คุณลูกค้านะคะ กับไฟฉายค่ะ ค่ะ และอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือโซนอ่างล้างหน้าค่ะ ทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเตรียมโทรศัพท์ภายในไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ 2 ผืนค่ะ ผ้าเช็ดตัว 2 ผืนนะคะ แก้วน้ำ 2 ใบค่ะ แปรงสีฟันนะคะ 2 คู่ค่ะ แชมพูนะคะ ครีมอาบน้ำค่ะ สบู่ก้อนค่ะ คอตตอนบัดค่ะ และมีหมวกคลุมผมค่ะ ในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ ก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถบิดซ้ายและบิดขวาเพื่อใช้งานได้เลยค่ะ และโซนด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนเปียกค่ะ จะมีฝักบัวอาบน้ำนะคะ และมีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจจองห้องพักกับทางโรงแรมนะคะ สามารถจองห้องพักได้ผ่านทางอีเมลและเบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ และคลิปหน้าเราจะพาไปชม room type ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ